ฉลองครบรอบ1 ปีเอาสากกระเบือยัดดาก1 ปีครบแล้วเรามาดึงมาออกพร้อมกันดูซิจะเป็นยังไงขายก๋วยเตี๋ยวเรืออ
ให้พ่อมึงยัดเถอะ <laughs> กูไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออี
ติดเรทออฟดิแคริบเบ้
คาริเบ้พ่อมึงเถอะ
พีเสดิร์ดทำไร
โอเด้เพื่อนเลยไม่ใช่พี่เสดอนะครับ
ไม่ได้คาดหวังแต่คาดไม่ถึงว่าจะหนักขนาดนี้
ใจเย็นอย่าเพิ่งอำก่อนสิเดี๋ยวไม่มีอะไรอำกัน
ยินดีด้วยนะครับลุงเอที่ช่องลุงเอครบรอบ1 ปีแต่ไอเฮียนี่ก็ยังโง่เหมือนเดิมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อมึงตาย
พ่อมึงอะตาย
เบียวดาวขำมิน
ท้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์กูแจ็คสเปโร่นะขมิ้นบ้านป้ามึงเถอะกูตายไปแจ็คสเปโร่
สเปโร่อิมหมาหรอค่ะ
มึงสเปโร่บ้านมึงแดกหมาเลยอีดอกไม่มีหรอกสเปโร่บีหมา
สันนิบาต
กูแจ็คสเปโร่เขาเป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นสันนิบาตน้อง
กุว่าละมาสายเพราะมัวนั่งเป่าลมนี่เอง
จริงกูนั่ง ไอ้สัตว์ก่อนจะเป่าเป็นแล้วกูเป่าไม่สุด <laughs> มึงรู้ได้ไงวะ
หน้าจอขยายไม่เต็มไม่รู้จะเว้นที่ไว้ซื้อโรงศพให้พ่อมันนอนมั้งเย็ดแม่
อ้า วแจ็คยิงแม่งเลยมั้งเนี่ยเอาปืนแจ็คไปไหนอะ
ยินดีกับวันครบรอบ1 ขวบด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ในที่สุดช่องลุงก็อายุเท่าสมองลุงแล้วนะครับ
เอาไอ้
เบียว
มึงน่ะเบียวเบียวมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละเบียวตัวเบียวเลยมึงอ่ะ
เบียวขอทาน
เอารับสมัครลูกเรือจำนวนมาก
ดูดกัญชาเป็นขีดก็ดึงอดีตกลับมาไม่ได้
เป็นที่อะไรเนี่ย
ตบมือซีอีสัตว์รอพ่อถวายโรงศพเหรอแม่เย็ด
เอา
ไหนๆก็ครบรอบ1 ปีแล้วเปิดให้ดูรู้มหาโลกาทีอยากเห็นรู้อยากเห็นรูอยากเห็นรูอยากเห็นรู
คือแจ็ค คือแจ็คไม่มีรู้พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ย
ลุงเอครับผมจับได้ว่าแฟนไปนอนกับคนอื่น
ครับ เฮ้ย
เฮ้ยพ่อเมืองอะกูเครียดอยู่ฟังกูบ้าง
เอา มึงไอ้เหี้ยมึงก็เล่ามาทีมึงจะด่ากูทำไมล่ะมึงโอโดนอกใจยังไงล่ะ
ลุงเอครับอ่างสีเขียวๆนี่ใช่อ่างที่ลุงเออาไว้นัวเนียกับผัวนิกระไซ56ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิดถึง
ครับ <laughs> คืออ่างนี้ไม่ ได้นัวเนียกับนิโกผัวกูนะ
วันนี้คอสเป็นอาจารย์ไม้ร่มหรอครับ
ผีไม่ได้ดักเจ้าไม่ใช่ครับอันนี้เป็นแจ็คครับ
รักนะลุงโง่ยิ่งโง่ก็ยิ่งรักอย่าหยุดโง่นะที่รักเดี๋ยวไม่รักนะลุงโง่
ขอบคุณมากครับ <laughs> อย่าหยุดโง่ มาเป็นกรอย่าหยุดโง่นะที่รัก <laughs> 10,000 ไลค์เติมน้ำในสระเอาไม่เอา
คิดถึงจังเลยค่ะขอหอมพุงหน่อยนะ
เฮ้ ย
ขออาบน้ำแป๊บนะคะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมาเทอาหารให้นะลูก อุ้ยน่ารักไม่ใช่มุงไอซุสมองคุยไรหะไออ้วนติดขนจากไก่ตัดขนก็เป็นของที่ดีมากใช้ดีมากครับฉลองครบรอบ1 ปีเผาบ้านพ่อบ้านแม่มึงรวมบ้านเมียน้อยมึงด้วยโอน 20พร้อมจุดพลุฉลองให้
เอา ไอสัตว์ ให้เก็บไว้ให้พ่อมึงใช้เถอะ20เผาบ้านน่ะ
ประตูหนีบนิ้วหรอคะนิ้วดำเต็มเลย
ไม่ใช่ค่ะโจรสลัดมันต้องมีแบบนี้นิดนึงนะจะ พูดอย่างนี้ไม่ได้นะไม่พูด
สวัสดีไอพวกควายแชททุกตัวเจอได้ทุกตัวนะ
โอ้ย อุ้ยมันตึงอ่ะ
ชุดแบบนี้ผมยาวแบบนี้ใช่เลยครับพี่โป่งดินน้ำลมไฟ
เฮ้ย ดินน้ำลมไฟ มาเป็นเพอร์ซิอุสเลย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คซาแพโรเขมรเฮงรีที่กระดกไปเมื่อวาน 20 ขวดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบิด3วันตังหมดมาฟาร์มต่อด้วยไมครับ
โอ้โหพอมี challenge มึงกดกันไวจังเลยนะไอ้เหี้ย พอกูขอแทบกราบเท้ามึงไม่กด
อันนี้ใช่บ๊อบมาเล่อินเดียไหมครับ
บ๊อบบาเล่บ้านพ่อมีเวอร์ชันอินเดียด้วยหรอ
โรคง่อยกำเริบเหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิเศษปอริโอ
น้องไม่ได้ง่อยทำเลิฟแต่ว่ากูจะบอกว่าพี่แจ็คเขาทรงนี้เขาต้องเดินอย่างนี้หน่อยนึง
ความผิดมาตรา 16 ผู้ที่แอบอ้างตนเองว่าเป็นบุคคลอื่นลุงเอปลอมตัวเป็นผู้บัญชาการทหารเรือ
กูถามจริงนี่ผู้บัญชาการทหารเรือแบบนี้ใครจะเคารพปะ
เบียววัยรุ่นอุปกรณ์
ใครวะ
แอบดูดกัญชาอีกแล้วนะ
นั่งทำอุปกรณ์เลยไม่นอนเลยครับจ่า
อันนี้แจ็คสเปโร่หรือแจ็คเดอะโกดคะ
ไม่ใช่แจ็คเดอะโกสค่ะ <laughs> แต่กระเด้าด่างมึงได้นะ
หนูเหงามากเลยค่ะ
เป็นอะไรหรอคะ
ลุงมาหาหนูได้ไหมคะ
อยากไปหาตอนนี้เลยอ่ะ
โอเคครับเรามาผลัดกันอมนะครับ นั้นเจ็กใช้ไหมข้าขอเอาแท่งนางเงือกยัดรูแบและเพร์ลขอเจ้าได้หรือไม่
ข้าไม่มีรูแบ็คเพร์ลแต่ถ้าอยากได้สมบัติเนี่ย ฉันเอาไปซ่อนไว้ในรูโบงมาแล้วมาเอาสิสัตว์นี่กูซ่อนสมบัติไว้ในนี่กูซ่อนสมบัติไว้ในนี่มาเอาอีเหี้ยรูโบงกูเลย
ลุงสีขาวลาออกจากฟันครับวันนี้แต่งเป็นอะไรหรอครับ ตอนลุงขับรถกลับบ้านลุงขับตามหลังรถบรรทุกหรอครับถึงได้แต่งชุดนี้มาไลฟ์
ครับ คือกูไม่ได้แต่งเป็นเชนะครับนะคนละคนนะฮะ
กัปตันแจ๊ดูดเพกาซัส
น้องแจ็คบ้านพ่อมึงดูเพกาซัสเหรอคนเหี้ยอะไรดูม้าเพกาซัสมึงอย่าหลุดเถอะกูไม่เป็นม้าบินเลยเลยอีเหี้ยดูเสร็จอะ
ขนยาวมากค่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ขนดากนะ
แจ็คสเปโร่
มึงนั่นแหละรู้อ่ะ
แจกสเปโร่ร่างเกษียณเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียว
<laughs> มึงอะเบียวพ่อมึงอะเบียวไอ้เหี้ย
พ่อมรุงอะไร
เอา
โคย แจ็คสเปล่า
น้อง มึงอะแจ็คสเปร่า
ปอลิโอ
มึงไงเป็นปอลิโอเฮ้ยแจ็คไม่ได้เลยหลุดคอนเซปต์เลยอย่างเงี้ย
ข่าวด่วนครับฝุ่น PM เกิดจากการขนส่งด้านคนขับออกมาโต้ส่วนติ๊กชีโร่ออกมาเต้น
อาบังไหม ชัดเลยอ่ะ จริงเหรอ เอาออกมาเต้นเอาออกมาเต้น
ขนาดไม่คาดหวังยังผิดหวังเจอต้องกลัวไหมขี่เรือเก่าสีเขียวแต่งเป็นไกด์นำเที่ยวเลย
เด็ดขาดลีลาไปเลยเอา โตชิลิกออกมาเต้นออกมาเต้นเอาออกมาเต้น
ไม่อยากให้เธอท้องดอกจันดอกจันไม่อยากเป็นพ่อเด็กดอกจันดอกจัน
เด็ด
FC ครับพี่โปร่ง
ไม่ใช่พี่โปร่งครับนะมึงเคยเห็นไอ้บังตุรกีตักไอติมไหมโคตรเหมือนอ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดูนะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 1 2 3 4 5 5 5เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียงดาวขำ
เนี่ยพอกู ใส่อย่างเงี้ยบังโรตีตักไอติมเลยไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
ขำคู่เหวยไร
มึงเคยดูป่ะไอ้ที่มันตักไอติมอ่ะในคลิปตักไอติมอ่ะ
รู้ไหมนอกจากแห้วมีพิษฟักมีพิษเหมือนกัน ไปยัดพี่เปามารู้สึกยังไงบ้างครับลุง
มึงเคยดูป่ะ บังตักไอติมอ่ะ
บังชงกาแฟ
เนี่ย ไอสัตว์ช่างเหมือน บางทางไอทิมเลย
หนูเสียใจมากค่ะป่าเอเปิดตัวกับพี่เปาป่าเบาๆกับพี่เปาหน่อยนะคะแกก็ตัวแค่นั้นฮือฮือ
คือ น้องกูไม่ได้เปิดตัวกับพี่เปาอีเหี้ย
ลุงอันทาครับผมบอกชอบเพื่อนผู้หญิงแล้วเธอปฏิเสธผมชูวูโชว์เธอเพื่อมัดใจเธอดีไหม
โอ้โหเรียกกู เอาทำไมอ่ะ น้องให้พ่อมึงชูวูโชว์มัดใจสิควาย
ลุงเอครับวันนั้นผมไปแข่งรถแล้วเพื่อนถามยกล้อเป็นไหมผมเลยถอดล้อมันละยกโชว์มันด่าผมผมผิดไร
ครับ ถอดล้อยกโชว์นะครับพ่อมึงขยันเนาะ
แจ็คสแปรงฟันตอนไหน
มึงเลยแจ็คจะแปรงฟันตอนไหนมึงเลยแจ็คจะแปรงฟันตอนไหนอีเหี้ย
วันนี้คอสเป็นอาถั่วเรียเหรอครับไหนลองพูดโฟดีโฟดีฟายหน่อยครับ
น้อง พอดี น้องมึงอย่าให้กูเป็นถั่วแร่ได้อีเหี้ยเนี่ย
ทาสการตลาดนะครับมันเป็นเทคนิคไออ้วนบิด3 วันเพื่อจะทำให้คนโดเยอะบวกกับครบ1 ปีหัวหมอสุด
หัวหมอพ่อมึงเถอะ
ๆสวัสดีค่ะพี่เอหนูดีใจจังเลยค่ะในที่สุดรายการบัฟท็อปก็เอาควายจริงๆไปสัมภาษณ์สักทีค่ะ
โอ้โห
ไปเจอพี่เปามาเป็นไงบ้างเอฟิตไหม
อีเหี้ย
ลุงเอครับเดี๋ยวผมจะไปเขาชนไก่ลุงว่าผมจะได้ผัวหรือเมียกลับมาครับ
มึงชันเลยกูไหม มึงอาจจะได้เมียมึงเป็นเมียเขาแทนไอสัตว์เอาควายจริงๆไปออกบ้ามึงเถอะแม่งบัฟท้อเอาควายจริงๆไปออกสักทีกูตบกับมึงไหมแม่มันบอกบัฟท้อเอาควายจริงไปออกสักทีนึงรอมานานอีเหี้ยมึงดูมันพูดดิ
สวัสดี ใจ มันเริ่มมีอาการนาพอเจอเธอนั่นนานามันเริ่ม่มีอาการนา
เอา ใช เริ่มมีอาการพอเจอเธอนานๆมันเริ่มฮะ
ลุงเอครับ รุกครับให้ไวเลยครับมีงูจงอางชูคอพร้อมฉกลุงเออยู่ครับ
เฮ้ย ไหนวะ มึงอย่าหลอนเถอะน้อง
หลอกคู่วาย
หลอกควายก็ไปอีกไอสัตว์เอาดีเอาบ้าง
ผมว่าบุงก็แต่งเหมือนโจรสลัดเหมือนกันนะครับ
ถามว่าท่าอะไร เอ้ยขอบคุณ
ฟันเหลืองเหมือนกัน น้องมุกได้ตกหลุมรักคางแยกลุงเอ
เฮ้ยน้องมุก
แม่หาอีเวนต์มาเรียกเก็บยอดได้ตลอดทำไมไม่เล่นเกมให้ฉลาดแบบนี้มั่ง
โอ้ยโอ้ยไอสัตว์ อะไรวะ เป็นอะไรอะ
ลุงเอลุงเอมีปืนเหน็บยู่ไหมครับ
ครับครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วใช้วิชาอาคมกระสุนคดของเสือใบได้ไหมครับ
มึงอย่าเบียวไปหลายเรื่องเกินนะน้องคนสุนซดโคตรเที่ยเลยมึงเลยกูโหด
คุยโหด ก็คงมีแต่คนที่สมหวังนี่แหละที่บอกว่าการรอมันมีคุณค่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทางตรงแต่อยากเลี้ยว สมแล้วที่เป็นโจรสลัดทั้งปล้นตังคนดูทั้งหนีภาษีครบเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอ็กซ์โปคิดาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโหนดมาม่าตกพื้น
กูหยุด 3 วันกูแรงกูเยอะกูหยุดไป3 วันแรงกูเยอะ ว้าว แรงกูเยอะกูหยุดไป3วันกูไปตีกะหรี่มาว้าว
ขอบคุณมากๆเอค่ะทำให้คนคิดมากแบบนุก
ว้าว
คิดมากกว่าเดิมเพราะหาคำมาด่าความโง่ของมึงนี่แหละ
ว้าว ว้าวแรงกูเยอะ
หนูเพิ่งเลิกกับแฟนขอกำลังใจหน่อยครับลุงเอ
เฮ้ยมาหาลุงมามามิว
ลุงครับผมอยากได้เสียงโดเนทอันเดิมอะครับเสียงมันตลกกว่า
ครับ เสียงอันเดิมเฮียกูไม่ได้เปลี่ยนเสียงเลยควายมึงหลุดอะไรของมึงเนี่ย
ไปเที่ยวกันไหมจะไปก็รีบไปกับเอแล้วสบายเดี๋ยวเอพาไปกินตับ
ตับตับตับเลย
นี่คือการสะกดจิตยืนขึ้นซะไปใกล้ตู้จีบิดเลียให้ยับซะ
เฮ้ย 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 มึงรู้ไหมว่าฝุ่นทั้งนั้นเนี่ย
ลุงเอกะจะแต่งเป็นแจ็คสเปโร่ได้เอจองเป็กเล่า
มึงรู้ไหมว่าฝุ่นทั้งนั้นเนี่ยให้กูเลียเนี่ยไอสัตว์
ลุงสีขาวลาออกจากฟันครับวันนี้แต่งเป็นอะไรหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอสหินปูนแต่งเป็นแจ็คสเปโร่แต่ได้กระเทยเท่าแทน
โอ้โห ชื่อกู มึงเลยกระเทยเท่าอีเหี้ย
สักใต้ตาได้ inspiration มาจากผู้ต้องขังแดนแปดปากครับสวัสดีฮารา
หวัดดีจ้างี้
งืองืองือ เขาบอกคนจูดี้ใหญ่จะหูตึง
อะไรนะ
พ่อเมืองตาย
อะไรนะ
ก็ได้ยินนี่ไอจูดี้49 เครื่องหมายสี่
พ่อมึงตาย
หนูอยากชวนลุงเอมาปลูกต้นไม้ค่ะ
ต้นอะไรอ่ะ
เราจะได้เริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อมุงอ่ะ
เอาไอ้สัตว์เฮ้ยพ่อมึงเถอะอีดอกมึงดูมันด่ากูก่อนนะกูไม่ได้ด่ามันนะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม P เด็ก A88 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อมุงตุย
มันเฮ้ยพ่อมึงมันด่ากูก่อนนะน้องกูเลยไม่ด่าใครก่อนนะ
ลุงเออาแท่งซุปเปอร์โนวายัดรูกาแล็กซี่ของพี่เปายังครับ
แท่งซุปเปอร์โนวาเฮียเลยน้อง
ที่เธอทักมานึกว่าเธอมีใจที่ไหนได้เธอมีสูตรบาคาร่า แอบชอบเพื่อนทำไรได้บ้าง
ไอ้สัสและอย่างเยอะเลยนะไอ้พวกโปรไฟล์สวยๆแล้วมีสูตรเนี่ยไอ้สัส ทักมา
ลุงเอคิดถึงน้องอ้ำไหมคะหนูคิดถึงลุงเอมากเลยไม่มาหาหนูเลย
เฮ้ยคิดถึงค่ะ ไอ้สัตว์หลังๆเนี่ยมาเต็มไอ้ไลน์กูเลยไอ้เฮียสูตร
นี่ยอมทิ้งสัญชาติไทยแล้วเป็นชาวโซมาเลียเหรอพวกไม่เห็นคุณค่าสัญชาติไทยบักเกลียดชาติชังชาติมาขายของนอยเอคอมที่ดีต้อง
เอ้า I have CPU
I have CPU สาขาล่าสุดอยู่ที่ไหน ลุงเอทำตามนะลุกขึ้นกระโดดหันหลังกินจีบีตบมือ
ให้พ่อมึงทำให้ทันเถอะน้อง
ที่ทำไม่ทันเพราะมุงอ้วนไงอีซัส ชอบลุงเอมากๆค่ะลุงเอชอบหนูไหมหนูฮีใหญ่ไร้ขน
เด็ด ชอบ เฮ้ยใช้ไข่กูมิ่งเหรอ ชอบอะอยากเบื่อ
Happy Anniversary 1 year นะคะ
ครับ
ขอบคุณที่ทำให้เครียดในวันที่ยิ้มได้ สวัสดีครับโบโบอย่าไปบอกใครนะโบโบ
บร สวัสดีบร บรมึงด่ากูเป็นหมาอะไรไอ้สัตว์มันบอกบรน้อง
ไอเออวยพรวันเกิดให้กูหน่อยเพื่อนปีนี้กูอายุ7 ขวบละเพื่อน
ดีใจด้วยเพื่อนนะฮะ นายเลิกให้แม่ยืนช่วยเยี่ยวหรือยัง
มองพ่อตายหันซ้ายพ่อตาย
เฮ้ย
หันขวาก็ไม่รอด
เอา
เอ้าทำไม
เฮ้ย
เสร่อ
มึง
ชุดแบบนี้หนวดแบบนี้ทรงผมแบบนี้ชัดเลยแจ็คสเปโร่สุดเท่
เฮ้ยกูอยากจะกราบตีนมึงคุ้มค่าชุดแล้วมีคนชม
โดเนทยังไงครับ
มึงโดอยู่น้อง
โดเนทยังไงเธอก็ไม่มีวันกลับมา ได้
เฮ้ย
แต่นึกถึงอาดีต
เฮ้ยไอสัตว์มีพัฒนา
55
ใส่เพลงเองด้วยไอ้เหี้ยได้ เฮ้ยเอาตัดล้านวิว แม่งกูใช้กาวลองติดไอสัตว์โคตรแสบเลยแม่งหลุดได้ไงวะ
จริงอ่ะไม่เชื่อไม่เอา
เอ้าไม่เชื่อพ่อมึงเถอะกูให้ดูอยู่เนี่ย กูก็ให้มึงดูอยู่ว่ากูใช้จริงอย่าเบียว
ลุงเคครับเคยนั่งแท็กซี่แล้วนึกคลื่นใจควักจูดี้ออกมายัดคนขับไหมครับ
ครับ กูต้องเป็นคนยังไงอะน้องนั่งเขาขับอยู่ดีไปยัดด่าเขาเนี่ย
เอาลุงเหมือนสะอาดครับใส่วิกหน่อยครับ
โอ้โหชื่อกูเหมือนสะอาด
ไม่ต้องใส่หมวกนะใส่วิกยัง
ทำไมอะ ยัง
ชัดเลยแมลงสาบ
ไม่ใช่ครับ
ลุงไออ้วนลูกอีนุชครับ
โอ้โห
นักเตะคนไหนชอบทวงโดเนทครับติ๊กตอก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 เฉลยท้าคนดู
มึงมาเต็มสูตรเลยนะ
10K แต่น้ำแข็งถุง10 บาทไม่เอาเอาไปสั่งแบบกระสอบมาบักอึ๋งเขมรอีตือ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 
มึงแหละบึงเขมรนี่เฮีย มึงไอ้อึ่งเขมร
ลุงเอมาที่ห้องหนูไหมคะแต่หนูขอเป็นฝั่งรุกก่อนนะคะหนูมีครูไว
มึงเป็นเฮียอะไรจะเราด่ากูไว้ได้น้องชีวิตกูไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย
รักลุงนะคะเพิ่งมาใหม่
เฮ้ยขอบคุณมากค่ะมาใหม่ก็รักกันได้นะน้องป๊อปปี้ <laughs> อย่าบลื้อ ไม่ใช่
มุงหลอกคนดูว่าครบรอบ1 ปีเพื่อเอายอดใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
อ๋อหรอจ๊ะ
หมายถึงครบ1 ปีใช่
จ้า
จ้าพ่อมึงเถอะมันเรื่องจริง
นกแองกี้เบิร์ดอินเดีย
น้องมันบอกกูเป็นนิกกี้เบิร์ดอินเดียน้อง
แจ็ครุ่นนี้ไม่ต้องพึ่งท่าเรือจอดบนหน้าผากเมืองได้เลยอย่างกว้างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโจรสลุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมัดคางยืด
อย่างกว้างจอดบนหน้าผากมึงได้เลยเรือ
บอกสุขสันต์วันเกิดต่อบ้านกล้วยหาเรื่องให้สปอนถอดอีกละดีไอกิ้งกือโหลดต่ำไองัวกินหญ้าไม่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจีบีพร้อมถอน
น่ารักจังเลย เดี๋ยวนะ กิ้งกือโหลดต่ำคือยังไงวะน้อง
หรอ
หล่อพ่อมึงเถอะคือกูไม่รู้ไง คนเฮียอะไรแต่งเป็นกิ้งกือโหลดต่ำสเปโร่หรือแจ็ค
ลุงเอครับน้องผมตาบอดตั้งแต่เกิด
สะโพกหมู เฮ้ย
ขอกำลังใจหน่อยครับตอนนี้น้องผมเป็นแดเดวิล
แด่พ่อมึงเถอะไอสัตว์แดเดวิลอ่ะกูตบขมับแม่งบ้าง
ได้ยินเพื่อนคุย
ขมับแม่ง
ช่องเอครบปีแล้วรู้สึกเหมือนเพิ่งดูเมื่อวานเพราะแม่งปัญญาอ่อนเกินไม่อยากจำ ใจอีเหมือนเริ่มมีอาการนาพอเจอเธอนั่นนานาเหมือนเริ่มมีอาการนา
ใจ มันเริ่มมีอาการพอเจอเธอนานนานมันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดใจมันเริ่มมี
ออกรายการกับเปาก็แล้วแต่ก็ยังไม่มีที่ให้วางอยู่ดีมีแต่อนุสาวรีย์เลโก้เก็บยอดโง่โง่ คอสเป็นแมลงสาบหรอค่ะ
โอ้โหมึงมาตรงๆเลยอีดอกมึงไม่ได้อ้อมอะไรเลยแมลงสาบถามกูตรงๆเลยทางติดกัน
เอมาเอากันนะคะอีอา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 เอาอกเอาใจค่ะอย่ากาม
เอามึงก็ไม่บอกก่อนกูก็เดาไปแล้วว่าสไลด์ลงมา
หมื่นเอิร์ขอเสียมารยาทนะคะ
<laughs> ครับ
วันนี้ลุงแต่งเป็นสัตว์นรกตัวไหนคะขออนุญาตถามค่ะงือ
เสียมารยาท <laughs> งื้อพ่อมึงอีดอกอีสัตว์กูตบแม่งมั้ง
ผักอะไรพูดเพราะเยสแมมตัวไรนี่
มึงไอตัวอะไรนี่มึงนั่นแหละ
ชังชาติ
มึงเลยชังชาติไอ้เหี้ยกูไม่ได้แต่งเป็นพม่าไอ้ควาย
หมากระเป๋า
โอ้โห
ลุงเอเคยเดินเดินอยู่เจอหมาเลยนอนเด้าพื้นเพื่อเป็นปณิธานให้หมาใช้ชีวิตต่อไปไหมครับ
ใช้คำดีนะครับปณิธานนะครับหมาเอากันอยู่นะครับ
ลุงเอครับถามอะไรหน่อยได้ไหมครับครับทำไมเอ้าทำไม
เฮ้ยหมาเอากัน เฮ้ยหมาไม่มีปณิธานเลยว่ะ หมาไม่มีปณิธานเลยว่ะกูก็ แล้วก็มองหมา
อยากให้คนเก่ากลับมาต้องทำไงครับ
ทำใจครับน้อง
ถ้าเขากลับมาเดียวมาโดให้21 บาท
เฮ้ยขออ๋อ
ขอหนึ่งอย่างได้ไหมครับมันสำคัญต่อชีวิตผมมากขอดูซอกนิ้วก้อยเท้าแจ็คหน่อยครับ
ได้ครับ ครับ ซอกนิ้วก้อย
จริงหรอจ้าบักอึ่งปลาการ์ตูน
มึงเลยอึ่งปลาการ์ตูนครับ
ชมหนูสวยก็มาหรือหนูสิลุงเออะฮือ
เฮ้ยน้องเฟรมน้องอยาก
ถามอยู่ได้เอาไม่เอาจะทำอะไรก็ทำเถอะรอวันปิดช่องอยู่นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขวัญใจรูโบ
โอ้โห ไอสัตว์รอวันปิดช่องครับ
อย่าไปคิดที่จะลืมใครเลยครับเพราะทุกครั้งที่คิดจะลืมคือทุกครั้งที่คิดถึง
ทำไมอ่ะ เฮ้ยงงกูงง
คนจูดี้ใหญ่จะหูตึง
เฮ้ยน้องป่องแป้ง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสมองไม่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสมองซีโร่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระเจ้าให้สมองมาแต่ลืมบอกวิธีใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่
อะไรนะ มึงไอสัตว์ มึงแหละสมองซีโร่ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย
ลุงเอแต่งเป็นเกตาลีบันหรอครับ
แล้วน้อง
รถผมเสียงดีไหมครับลุงลองฟังดูตะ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 แปรนแปรนแปรน
มึงขายเถอะน้องรถถ้าสภาพอย่างเงี้ยขายเถอะ
เอาไป100ด่าไอ้นายแรงแรงหน่อยครับ
ไอ้ไหนเด็กเป็ดกูตบกระบาลแม่งมึงอย่าเอ่ยกับน้องกูนักหนาไอ้ควายไม่ได้เห็นแก่100ครับแต่ว่าอยากด่าให้เฉยๆนะครับ
สภาพนี้ตกไปอยู่ทะเลฉลามกินเข้าไปน่าจะคายออกกดเพราะเหม็นปากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลือแซงข้าวโพด
น้อง มันคิดดูดิมันขนาดบอกขนาด
นักวิจัยเผยคำว่าที่ว่าอย.ไม่ได้ย่อมาจากอย.แต่อย่างใดหลังจากหมุนคุยมานาน
กูตกน้ำฉลามกินกูไปแล้วต้องคายอ่ะ เหม็นปากกูอ่ะ มึงคิดสภาพฉลามมาแดกกูไปคายทิ้งไว้กูไม่เอาเยี่ยนี้ดีกว่า
แก้กะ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 
ฉลามยังไม่แดกอะน้องมันบอกกูอ่ะ แกกราบพ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับถ้าผมเจอลุงขอขับรถเหยียบลุงซ้ำไปซ้ำมาจนกว่ารถน้ำมันจะหมดได้ไหมครับ
ครับ โอ้โหเด็กมันรักกันฮะกูไปนอนโรงแรมก่อนถ่ายงานกับพี่เปาอ่ะ
ลุงเอครับคอสไลฟ์ต่อไปอยากให้ลุงเอคอสเป็นลุงเอได้ไหมครับ
กูเจอผีฝรั่ง กูไม่ได้นอนเลยอันนี้เรื่องจริงสาบานได้ตายผมกูเจอผีฝรั่ง นะฮะ
บุเรงนอง
กูเจอไม่ใช่บุเรงนองกูเจอผีฝรั่งมึงถามพี่เปาได้เลยกูพูดกับคนแบบในกองสตูอะกับพี่ป่า คนในสตูวัดทอกอะกูบอกเลยกูเจอผี
เวลาไปข้างนอกให้ระวังตัวดีๆนะครับไม่ได้เป็นห่วงและไม่ได้ขับเป็นภัยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียเวลาไปเก็บ
คือ ไม่กูเจอผีฝรั่ง ไอสัตว์ตี 2ตี 3 ตี
รถถังสตาร์ทไม่ติดมันเป็นที่หัวเทียน
4โอ้ my god โอ้เย่โอ้เย่
หรืออะไรครับลมหัวถั่ว
ไม่เอาแต่เสียงอะลูกก็ตุบตับตุบตับผีฝรั่งสักพักหนึ่ง
ลุงเอครับผมไปเที่ยวห้างเจอสาวสวยผมเลยต่อยปากเขาแตกแสดงว่าปากเขาถึงจุดสุดยอดใช่ไหมครับ
กูว่าเจอกับผีไทย พูดผีไทยสวนเลยอะ อ้าว อ้าวโอ้ my god แต่ว่าเป็นกูรู้เลยสำเนียงไทยแต่อยากจะสื่อสารกับผีฝรั่ง
คอมทีดีต้องซื้อที่ไหนหรอเอ
I have CPU ครับอันนี้
จริงหรอ
กูบอกเรื่องจริงนะ
แล้ววันก่อนเข้าแอดไว้ทำไมหิ้วคอมออกมาด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ไอ้เหี้ยขนลุกเลยไม่ได้นอนเลยไอ้เหี้ย
IA ทรยศ
แม่ง เจอผีฝรั่งอะ
ไหนๆก็หยิบกาวร้อนมาแล้วเอาทาปิดรูเบิกบานเพื่อไม่ให้โดนยัดสุ่มสี่สุ่มห้าหน่อยครับ
แล้ว โรงแรมที่กูไปอยู่อะ มีแต่ฝรั่งทั้งตึกอีเหี้ยกูสาบานว่ากูพูดเรื่องจริงโอ้เย่โอ้เย่โอ้
ลุงเอครับ
my god
ความรักก็เหมือนการเกษตรเลยครับ
กูว่าแม่งจะเอาไม้กางเขนออกไปเคลี้ยงแม่งเลยอีเหี้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอน
บ้านเราปลูกอ้อยเป็นตันเธอก็เลือกมันอยู่ดีคิดถึงลุงเอมากเลยค่ะสนใจมาหาหนูที่ห้องไหมคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอกาม
อุ้ย เอ้ามึงเป็นคนชวนกูกูผิดตรงไหนน้อง
เอจะเตรียมตัวรับลูกตะก้อ3 2 1 ต๊ออะต๊ออะเก่งค่ะไม่ต้องบอกมุงเอาไปครอบปากเองเลย
รับไปครอบปากนะครับ
ลุงทนได้แค่ไหน
ทรมานได้ไหม
แงเรแงเรตาเราก็ไม่ได้บอดทำไมมองไม่ออกว่าเขาไม่รักอยากได้กำลังใจแบบกระแทกแรงๆค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยตาสว่างทันทีแต่อี
หนวดแบบนี้
เฮ้ย
ชุดแบบนี้มีหมวกด้วยชัดเลยแจ็คแจ็ค
แจ็ค
ไอแจ็คแม่ เคยคิดเชิงนักวิจัยไหมครับพ่อชื่อนิดแม่ชื่อนุชเอเอทำไมเราชื่อเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอถูกเก็บมาเลี้ยง
เอ๋ แม่กูเคยพูดนะกูเล่าเรื่องจริงนะน้อง
ครบรอบ1 ปีโดยการบินไปดูลิวอฉลองแชมป์และควักจูดี้ออกมาสาวแหนโชว์ชาวโลกณแอนฟิลด์
แม่กูพูดว่า กูเก็บกูมา แม่กูแบบตอนเด็กๆแม่กูพูดว่าเก็บกูมาเลี้ยงพ่อกูเชื่อทิ้งเลยแม่เชื่ออยาก
ลุงสุกรหมูโสโครกสกปรกเปียกไม่ล้างครับยิ้มให้ดูหน่อย
จริงๆนะ ชอบ เล่นอย่างเงี้ย กู
เหลืองเตอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะอ้วก
บอกเขาถามว่าพ่อแม่กูชื่ออะไรพ่อชื่อทิ้งแม่ชื่ออยากทิ้งอยาก
ห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงห้องใครเหม็นกว่ากันติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยห้องน้ำหญิงเพราะป้ายบอกวูเหม็น
ไปเอาเก็บไปจากถังขยะ อันนี้แม่กูพูดจริงกูอันนี้สาเรื่องจริงเหมือนกันสาบาน
นักวิจัยเผยการปลุกเสกไม่ได้เป็นการปลุกเสกโลโซให้ตื่นแต่อย่างเด
คือถ้ามึงไปปลุกพี่แกนะมึงอาจจะโดนกีตาร์ฟาดหัวได้นะปลุกเสกมันแบบ
สุดท้ายคนที่บอกว่าจะอยู่ตลอดไปก็คือคนเดียวกับที่เดินจากไปก่อน
เฮ้ย
ตัดคอลูกอีนุช
ตัดคอพงอะไรไอ้เหี้ย
อนุญาตให้น้องเอเอาตะกร้อครอบปากออกเป็นเวลา10 วิเชิญระบายเต็มที่ครับ
จะเอาตะข้อออกจากปากกูก่อนแป๊บนึงอะ
ว้าวจริงหรอเนี่ย
จริงมาเจ้าออกมาพ่อมึงเถอะนั่น โดน
คุย
เอาอีกสัตว์ กูมีอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่พูดโอ้โห
ลุงเชื้อโรคไม่กล้าขึ้นครับมดอะไรหาไม่เจอติ๊กตอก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 ถูกจ้าเก่งมากจ้าเก่งที่สุดเลยจ้า
หมดแล้ว เอา
ฟ้าหลังฝน ถนนลื่นเสมอ ผมกับแฟนเจอกันในป่าเพราะแฟนวิ่งหนีลิงมาผมเลยแต่งงานกับเธอผมเป็นทาซาน
มึงหลอนไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เป็นทาซานหรอกมึงเบ้อมึงเพ้อเจ้อ
ครบรอบ1 ปีแล้วนี่แม่ซาซากินะน้องมาไม่ได้แล้ว
มึง เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
น้องเจอมาหนัก
เฮ้ย
ลูกกูบอกว่าไงให้ฟังก่อนอีพะโล
อ๋อฟัง
เสียบ
จริงแต่ว่ากูอยากเป็นพระเอก MV มากๆเลยอ่ะ
ราจ๊ะ
จ้า
จริงเปล่า
จริงไอสัตว์
ไม่เชื่อหรอกโม
ไม่เชื่อมึงเอาเมียไม้กูดิกูอยากเป็นไอสัตว์
ลุงเอกครับผมมีเรื่องสำคัญมากที่ผมไม่เคยบอกใครที่ไหนมาก่อนแน่นอนว่าที่นี่ผมก็ไม่บอก
ไปเผาร้านในนี้ จริงนะ เฮ้ยเขาอยากรู้ แล้วมึงจะพูดมาทำเหี้ยเลยน้องมึงไปเก็บไปไกลๆตีนกูไป
รู้หรือเปล่าว่าบนโลกนี้มี 7,102 ภาษาแต่ว่ามุงดันเลือกที่จะพูดไปเรื่อย
มึงไงพูดไปเรื่อย
ลุงเอกครับผมเครียดมากพ่อแม่ผมไม่เข้าใจผมเลย
ครับ เฮ้ยไม่ต้องเป็นไรน้องเราต้องทำความเข้าใจ
เฮ้ยพ่อมุงอะ
ขมับแม่
ลุงครับขอให้ลุงอวยพรให้น้องปัดทีครับเฟ้นผมเองตอนนี้เขาป่วยหนักนอนโรงพยาบาลมา2
ครับ เฮ้ย
วันแล้วสาธุ
ทุกคนบอกให้น้องปัดหายไวๆหน่อยนะ
เอาไปบอกพ่อเมืองนะ
เอากูไม่เกี่ยวนะน้อง กูไม่เกี่ยวนะ
ลุงครับรถอะไรควรทาครีมเครื่องหมายดอลลาร์เฉลยรถย่นรถย่น
ครับ รถอะไร รถยนต์นี่ครับรถทาครีมนะครับ
น่ารักจังเลยไหนเอานิ้วจิ้มแก้มหน่อย ให้จิ้มแก้มทำไมจิ้มขี้ หนวดแบบนี้เสื้อแบบนี้กางเกงแบบนี้น้ำหน้าอย่างนี้ชัดเลยแจ็คสเปโร่ เห็นโง่ ลุงขยะเปียกกลิ่นตัวเหมือนหมาครับรักลุงนะครับ
เถอะน้อง ไม่ต้องรักกูไอสัตว์นะถ้าด่าอย่างนี้มึงไปรักพ่อมึง
ไอ้มิด ไอ้มิด ไอ้มิดยูทูมัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะครับ
อ๋อไอมิดูทูมัสขอบคุณมากครับ
จีบลุงเอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใส่แว่นแก่กว่าสเปคเลยจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างงิ้วจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย